เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถือเป็นค่ำคืนสุดท้ายของการจัดงานเสริมบุญสร้างบารมีแห่เทียนโคราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สำหรับในค่ำคืนสุดท้ายนี้ มีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมประกอบรถเทียนพรรษา โดยใช้ชื่อว่า Symphony Theater of Candle เป็นการนำรถเทียนพรรษาประเภทกอ ที่แต่ละวัดในจังหวัดนครราชสีมาได้แกะสลักมาอย่างประณีตสวยงาม มาแสดงผสมผสานกับวงดนตรี ซึ่งได้นำดนตรีในสองรูปแบบ ทั้งวงซิมโฟนีจากวงคุณพระช่วยออเคสตรา มาเล่นประสานกับวงดนตรีไทย ได้อย่างลงตัวและไพเราะ ผสมรวมกับการแสดงจินตลีลาประกอบเพลง จากนักเรียนโรงเรียนสุรนารีวิทยากว่า เจ็ดสิบ ชีวิต พร้อมกับการจุดพลุไฟที่สวยงาม ทำให้การแสดงในครั้งนี้ออกมาได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ สำหรับในช่วงพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดรวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาร้อยตรีหญิงระนองรักสุวรรณชวี
พี่น้องประชาชนชาวโคราชที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมา
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายบุญเหลือเจริญวัฒน์ และนายพงษ์เลิศสุภัทรวณิช รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา และหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมชมการแสดงรถเทียนพรรษา ที่รายล้อมไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวนับหมื่นคน ให้ความสนใจมาชมการแสดง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการแสดงที่สามารถรับชมได้รอบทิศทาง และมีความงดงามตระการตา
ผมขอให้พวกเราได้รวมพลังกันแล้วก็รักษาประเพณีอันยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่เรามีงานใหญ่ๆคนโคราชร่วมกันจัดให้ยิ่งใหญ่สมกับความเป็นจังหวัดนครราชสีมาผมขอกระทำพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และจากนี้ไปขอเชิญชมนะครับการแสดงนะครับแสงสีเสียงสื่อผสมเพื่อความยิ่งใหญ่ของประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดนครราชสีมาณบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และขณะนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอเรียนเชิญพระท่านสุวัฒน์ลิปตพัลลภครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรีครับ ประธานในพิธีได้จุดเทียนนะครับ เพื่อให้แสงเทียนนั้นส่อง
ชาวโคราชแล้วครับปรบมือนะครับ
สำหรับองค์แรกคือวัฏฏสงสาร เป็นการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้สอนเรื่องการเกิดแก่เจ็บตาย มาถ่ายทอดลงบนต้นเทียนได้อย่างสวยงาม ซึ่งเป็นผลงานการแกะสลักของวัดบิงอำเภอโชคชัย องค์ที่สองบำเพ็ญทานบารมี เป็นการนำเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก สื่อถึงผู้ที่มีความเสียสละ โดยบริเวณด้านหน้าของขบวนรถเทียน ได้แกะสลักรูปพระเวสสันดรออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด เป็นผลงานการแกะสลักของวัดหนองบัวรองอำเภอเมือง องค์ที่สามวิริยะบารมี ได้นำเรื่องราวของพระมหาชนก มาสอนเรื่องความเพียรพยายามและความอดทน ซึ่งบริเวณกลางขบวนรถเทียน มีการแกะสลักรูปพระมหาชนกอุ้มนางมณีเมขลา ออกมาได้อย่างโดดเด่น ซึ่งเป็นผลงานของวัดเดิมอำเภอพิมาย องค์ที่สี่ กงกรรมกงเกวียน แสดงเรื่องนรกสวรรค์ สอนเรื่องการทำความดี โดยมีการแบ่งเป็นภพภูมิทั้งนรกและสวรรค์อย่างชัดเจน เป็นผลงานการแกะสลักของวัดโบสถ์คงคาล้อม อำเภอโชคชัย ซึ่งวัดนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทขบวนแห่เทียนพรรษาด้วย และองค์สุดท้ายองค์ที่ห้าแสงธรรมส่องทางได้สอนเรื่องธรรมะและการทำความดีที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเป็นผลงานการแกะสลักของวัดใหม่สระปทุมอำเภอโชคชัยแชมป์ขบวนรถเทียนพรรษาสิบปีซ้อนซึ่งในปีนี้ยังได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทต้นเทียนพรรษาประเภทกพร้อมถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาครองอีกหนึ่งสมัย การแสดงรถเทียนพรรษาส่งท้ายเทศกาลเข้าพรรษาในปีนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่มีฝนฟ้ากระหน่ำเหมือนช่วงเช้าของวันเดียวกันถึงแม้จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ตั้งใจมารับชมทุกคนที่มาร่วมชมยังได้เก็บภาพความประทับใจกลับไปพร้อมกับความสุขและอิ่มบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วย